สวัสดีครับ วันนี้ช่างจอยก็จะมารีวิวเช่นเคยนะครับ รีโว่ปี 2018 นะครับ คันนี้มาอุด egr นะครับ 3 จุดนะครับ egr นะครับ 3 จุดนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ 2 จุดนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้จุดนึงครับ นี่ครับ มาหาช่างจอยนะครับน็อตไม่มีรูด แล้วก็อันนี้ครับติดตั้งชุดอัปเกรดเสียงของเราไปด้วยนะครับคันนี้ จัดโปรลดแลกแจกแถมกันไปนะครับ ติดตั้งชุดอัปเกรดเสียงล็อกนะครับ คันนี้ติดตั้ง ชุดพับกระจกมองข้างมาแล้วนะครับคันนี้ ล็อกครับผมเนี่ยครับ ปลดล็อกครับเสียงเตือนนะครับ เนี่ยครับล็อกครับ ปลดล็อกครับ แคมรี่ครับเสียงแคมรี่ เป็นรถตัวท็อปครับโดยปริยายนะครับคันนี้จัดเต็มมาเลยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมสนใจก็ติดต่อได้นะครับ 0884369547 ครับช่างจอยยินดีให้บริการครับผมขอบคุณครับ